ค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ เกี่ยวกับปัญหาการใช้รถในสงขลาค่ะ คิดว่าปัญหารถติดในพื้นที่เนี่ยรุนแรงมากแค่ไหนคะ
ระดับความรุนแรงน่าจะประมาณหนึ่งเพราะว่าโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนนะครับชั่วโมงเร่งด่วนทำให้หลายคนรีบแล้วก็การขับรถออกจากบ้านสมัยนี้แต่ละคนมีรถของตัวเองมันทำให้ การนั่งในรถอะค่ะมันไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่มันควรเป็นเช่นรถยนต์ก็ควรจะมีผู้นั่งเต็มทุกที่นั่งมันจะทำให้ การใช้พื้นที่บนท้องถนนน้อยแต่พอการขับแบบนั้นมันก็เลยทำให้ท้องถนนคับคั่งแล้วก็การขี่มอเตอร์ไซค์ที่มันยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยการไม่สวมหมวกกันน็อกก็นำไปสู่อุบัติเหตุเหมือนที่เกิดอุบัติเหตุกับนิสิตเราอยู่บ่อยๆ
ค่ะรถติดส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของอาจารย์ยังไงบ้างคะ
ค่ะปัญหารถติดก็ครูเป็นคนไม่ได้ขับรถยนต์นะคะแล้วครูใช้รถโดยสารดังนั้นพอเกิดรถติดบางทีก็อาจจะต้องเผื่อเวลามากขึ้นครูเดินทางมาจากกยมาทำงานที่มอทักษิณแล้วก็เวลามาเมื่อก่อนมันเคยใช้เวลาแค่15นาทีจาก ตลาดกยก็จะมาถึงมหาลัยแต่ตอนนี้ก็ต้องเผื่อเวลาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีค่ะมันก็เป็นปัญหาที่เรียกว่า คนที่มีระยะการเดินทางจากบ้านมามหาลัยไกลกว่าครูเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการต้องเผื่อเวลาเอาไว้แล้วก็ความเร่งรีบบางทีมันก็นำมาสู่ปัญหาสุขภาพหรือการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวพนกรวรรณรงค์ค่ะชื่อเล่นชื่อปุ๊กค่ะพี่ปุ๊ก
พี่คิดว่าปัญหารถติดในพื้นที่เนี่ยรุนแรงแค่ไหนคะ
ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าจะเป็นช่วง ตอน ทางเข้ามหาลัยจะติดช่วงเย็นมาก
คิดว่าช่วงเวลาไหนที่รถติดมากที่สุดคะ
จะเป็นช่วงเย็นค่ะ ช่วงตอนเลิกงานช่วงเลิกเรียน
ปัญหารถติดเนี่ยส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพี่ยังไงบ้างคะ
ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเหมือนว่าถ้าจะเป็นแบบ ส่งผลกับสภาพอากาศมากกว่าเพราะว่าเวลารถติดแล้วฝนตกอะไรแบบนี้ค่ะใช่มันจะนานมาก
ก็คิดว่ารถติดเนี่ยมีผลต่อเศรษฐกิจหรือว่าสิ่งแวดล้อมของชุมชนไหมคะ
ไม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คิดว่าปัญหารถติดในพื้นที่รุนแรงแค่ไหน
ไม่รุนแรงมากค่ะแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่ว่ามีสัญจรติดขัดมันก็เป็นปกติเพราะมันมีไฟแดงไฟเขียว
แล้วคิดว่าช่วงไหนที่มันรุนแรงที่สุดคะ
ช่วงไหนเหรอคะ มันก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นเพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกงานกับเวลาทำงานของคนค่ะ
แล้วปัญหาเนี่ยมีผลต่อชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง
ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรามากเพราะว่าเราเป็นคนที่ตื่นตรงเวลาค่อนข้างเผื่อเวลามาเรียนค่ะแต่ว่าในบางทีเวลาเราเหนื่อยมากๆแล้วเราหลับไปจนแบบว่า เราตื่นสายมันก็อาจจะเกิดนั้นบ้าง
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าปัญหารถติดในพื้นที่รุนแรงขนาดไหนคะ
ปานกลางครับไม่มากไม่น้อย
และคิดว่าช่วงเวลาไหนที่รถติดมากที่สุดคะ
เป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับเพราะว่าช่วงเช้าเป็นเวลาเข้างานแล้วก็เข้าเรียนครับส่วนช่วงเย็นเป็นช่วงที่เลิกงานแล้วก็เลิกเรียนครับ
แล้วปัญหารถติดส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณยังไงบ้างคะ
หายใจไม่ค่อยออกครับเพราะว่าฝุ่นเยอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พอมา
คิดว่าปัญหารถติดในพื้นที่เมืองสงขลารุนแรงแค่ไหนครับ
ส่วนตัวเนี่ยถ้าให้1 ถึง 10เนี่ยผมให้แค่3พอครับในตัวเมืองสงขลาเนี่ยรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ส่วนมากเนี่ยจะไปติดในตัวเมืองหาดใหญ่มากกว่าครับ
ช่วงเวลาไหนที่รู้สึกว่ารถติดมากที่สุดครับ
ส่วนตัวมองว่าเวลา8 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าหรือไม่ก็บ่าย 3จนถึง5 โมงเย็นครับเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยเดินทางไปยังสถานศึกษาหรือว่าสถานที่ทำงานของตนครับ
ปัญหารถติดส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างครับ
ส่วนตัวมองว่าเวลามีรถติดเนี่ยรถก็จะอยู่กันเยอะๆใช่ไหมครับมันก็ส่งผลต่อมลพิษใช่ไหมครับแล้วก็ เวลา เราเนี่ยอยากไปที่ไหนใช่ไหมแล้วก็รถติดเนี่ยก็ทำให้การเดินทางของเราล่าช้า
คิดว่ารถติดมีผล ต่อเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมของชุมชนไหมครับ
ส่วนตัวมองว่าเกี่ยวนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเมื่อรถติดเนี่ยก็มีพวกคาร์บอนอะไรก็เยอะขึ้น แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราจะไปที่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่ารถติดเราก็จะเลือกอ้อมทางไปใช่ไหมนะครับไม่อยากให้รถติดก็ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยขาด นักท่องเที่ยวได้ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาสัมภาษณ์ปัญหาที่พบนะคะก็คือในส่วนของเรื่องปัญหารถติดหน้ามหาวิทยาลัยทักษิณนะคะว่าเพื่อนๆแล้วก็นิสิตเพื่อนๆนิสิตเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ เริ่มต้นได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุ่งทิวาสวรัตน์นะคะ เป็นนิสิตวิชาเอกภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็คำถามแรกนะคะคิดว่าปัญหารถติดเนี่ยในพื้นที่น่ะค่ะรุนแรงมากแค่ไหนเหรอคะ
คิดว่ารุนแรงมากๆเลยค่ะแบบว่า เวลาออกมาจากหออะไรอย่างนี้ก็เห็นติดอยู่ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายแล้วก็เย็นเลย
แล้วก็ช่วงเวลาไหนเนี่ยที่รู้สึกว่ารถติดมากที่สุดคะ
ก็จะเป็นช่วงเช้าเลยช่วงที่แบบ7 โมงถึง8 โมงเพราะว่าทุกคนกำลังจะไปเรียนแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่รถติดมากๆ
ปัญหารถติดเนี่ยส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณรุ่งทิวาแบบไหนบ้างคะ
ส่งผลมากค่ะเพราะว่าวันไหนที่ตื่นสายแบบจริงๆไม่ได้เผื่อเวลาเลยก็ ออกไปแล้วก็รถติดมาก จะทำให้เราแบบสายเข้าเรียนสายได้เลยวันนั้น
แล้วก็คิดว่าปัญหารถติดเนี่ยมีผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมในชุมชนแบบไหนบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่ารถติดในชุมชนที่มันเล็กมากๆก็จะเกิดการแออัดกันได้ ก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่อยากเดินตรงนั้นเพราะว่า มัน ไม่ค่อยใช่มันวุ่นวายวิสัยทัศน์ไม่ค่อยจะดีเท่าไร
วุ่นวายใช่
รู้สึกอย่างนั้น
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่แบบ ให้ข้อมูลพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆหน้ามอกันนะคะว่าปัญหารถติดหน้ามอเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่อนข้างติดมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วง8 โมง7 โมงอะไรประมาณเนี้ยคนเริ่มไปทำงานใช่ไหมมันก็จะติดช่วงหน้ามอจำนวนมาก
พี่คำถามถัดมานะครับพี่คิดว่าถนนเนี่ยมีสภาพความรุนแรงขนาดไหนแล้วก็รถติดมากขนาดไหนครับ
ค่อนข้างรถติดรุนแรงมากค่ะตั้งแต่ร้านหน้ามอจนมาถึง หน้ามอ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ คุณน้าคิดว่ารถติดปัญหา บริเวณถนนเนี้ยค่ะ มีรถติดช่วงเวลาไหนมากที่สุดเหรอคะ
โอ้เช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะลูก
เออแค่เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วปัญหารถติดนี่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณน้าไหมครับ
เออหมายถึงว่าปัญหารถติดแน่นอนลูกถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการค้านั้นชัวร์เลยค่ะเพราะว่าคนจะเปลี่ยนเส้นทางในการขับขี่จะไม่ผ่านมาทางนี้ลูกโอกาสในการขายก็น้อยลง
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ปัญหารถติดบนถนนหน้ามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาเป็นปัญหาที่พบเจอบ่อยอยู่เป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ
ค่ะสาเหตุหลักของปัญหานะคะ ปริมาณรถหนาแน่นในเวลาเดียวกันค่ะนิสิตบุคลากรและประชาชนทั่วไปจำนวนมากใช้เส้นทางเดียวกันทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์สะสมจนเกิดการจราจรติดขัดค่ะ
ถนนค่อนข้างแคบ ถนนหน้ามหาวิทยาลัยทักษิณมีเลนไม่เพียงพอ เมื่อมีรถรับส่งนิสิตหรือรถเข้าออก หน้ามหาวิทยาลัยทักษิณก็จะเกิดการชะลอตัวขึ้น
ระบบขนส่งสาธารณะไม่ครอบคลุม นักศึกษาและบุคลากรส่วนใหญ่จะใช้รถส่วนตัวเป็นหลักค่ะ
ที่จอดรถภายในมอไม่เพียงพอทำให้ผู้ใช้บางส่วนต้องจอดรถริมถนนด้านนอกนะคะทำให้ช่องทางการจราจรมีช่องทางที่แคบลงแล้วก็มีรถติดจำนวนที่มากค่ะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือทำให้การเดินทางล่าช้า โดยเฉพาะผู้ที่มีเรียนในช่วงเช้า หรือว่าทำงานในช่วงเช้าค่ะ
ความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากรถมีจำนวนหนาแน่น และเกิดการเบี่ยงเลนอย่างกระชั้นชิด
ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมทั้งเสียงดัง และมลพิษทางอากาศค่ะ กระทบกับชุมชนรอบมหาวิทยาลัยเพราะรถติดล้นค่ะ ออกไปยังถนนหลักใกล้เคียงค่ะ